สวัสดีค่ะ FC นะคะ
เนี่ย เออ เออ
สวัสดีค่ะ FC นะคะ ตอนนี้อยู่กับยูทูบเบอร์สาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube Channel เด้อ มื้อนี้สาวจีพาเลาะพาหมอลำทศพรน้อยสายลมหวล บ้านดงสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นมาเสริมสวยบ้านเจ๊คิดคนสวยคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ บ้านหนองคูเด้อนะคะพี่น้อง สาวจีพาเลาะพามาเบิ่งทรงผมหล่อเพิ่นเนาะ เพิ่นเสริมหล่อ มื้ออื่นเพิ่นจะไปลำค่ะพี่น้องค่ะ งานดอนเจ้าปู่ตา บ้านดงสว่างมื้ออื่น พ้อกันกับนักร้องสองคู่เนาะค่ะ นะคะนี่ หมอลำทศพรจะมาเสริมหล่อหรือเสริมสวยล่ะ
ทั้งสองอย่าง
<laughs> มันมาเสริมหล่อเสริมสวยสองอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ที่ร้านเสริมสวยประจำหมู่บ้านของยูทูบเบอร์สาว Rissty ค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นเฮ็ดสวยเด้อ หมอลำก็มาเสริมนำเพิ่นค่ะ อยู่นี่เบิดนะคะ คนงามคนหล่อคนสวยก็อยู่นี่เบิดค่ะพี่น้อง บรรยากาศร้านเสริมสวยเพิ่นเป็นจังใดเนาะ เดี๋ยวสาว Rissty พาเลาะจะถ่ายให้ FC เบิ่งนะคะ บรรยากาศตรงนี้สวยนะคะ บ้านเพิ่นงามนะคะ บรรยากาศนั่งรอระหว่างที่รอตัดผมนะคะ ก็นั่งเล่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีน้ำดงน้ำดื่มให้เรียบร้อยเนาะ นี่ค่ะ มุมสวยงามมากนะคะ สาวจีพาเลาะก็สินอนถ่าอยู่เปลค่ะ หมอลำทศพรน้อยสายลมหวลกว่าเพิ่นจะแล้วเนาะ หลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับสาว Rissty พาเลาะในวันนี้ช่องสาว Rissty หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนำนะคะ แล้วสาวจีพาเลาะจะพาเบิ่งบรรยากาศ เก็บบรรยากาศเด้อ งามงามค่ะ <laughs> บุกบ้านช่างเนาะมื้อนี้
ตามสบายค่ะ
<laughs> บุกบ้านช่างค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เก็บเอาบรรยากาศให้ดูเนาะ งามค่ะ
งานคริสต์มาสโอ้ ท่านได้จบอยู่ได้บุญ
<laughs>
บ่ทันได้เก็บเลย
สวยค่ะพี่น้อง